จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับเรียนเชิญครับ จับคู่กันเลยจับคู่กัน
วันนี้นะคะเราถวายกฐินที่วัดหนองชะโดอำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ให้พายงามเป็นตัวแทนของพวกเรานะคะ ถวายกฐินแด่พระคุณเจ้าแล้วก็กรวดน้ำนะคะ จับพ่อจับพ่อจับแขนพ่อ
เดี๋ยวอย่างนี้เพื่อความสะดวกนี่ เอาสตางค์หลบไปก่อนเขาจะได้กราบไอ้ถวายได้สตางค์หลบไปทางเสาก่อนจัดที่ก่อน จัดที่ ช่วยกันยกสตางค์ไปไว้ที่เสา
นาสาธุบุญกับคุณแม่เล็กบรรเพ็ญนะครับวันนี้
ทำบุญก็จบปัจจัยใส่ตู้ นะจบปัจจัยใส่ตู้เราจะได้เป็นเจ้าภาพกระดิ่งกัน
ร่วมกองกฐินช้างนะครับซุ้มศรีทับไทย เป็นผ้าไตรเนาะ
นะ กระดิ่งประดับช่อฟ้าประดับหางหงส์ที่อยู่ด้านบนอุโบสถ
ผ้ากฐินนะครับผม นี่ก็ กองกฐินของเรานะครับ
นะอยู่ด้านบนอุโบสถนะ
พร้อมคณะ FC ครับอนุโมทนาสาธุบุญครับผม เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน
แม่ส่งเข้าไปในบัญชีอันนี้แล้วนะ
ครับ ครับผม ได้
อ่ะอันนี้เสริมมา <laughs> จะได้
ครับผมเสริมมาเนาะ เราจะได้แห่รอบโบสถ์3 รอบด้วยกันนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะโอเค
ก็ขออนุโมทนาบุญกับนะ
เดี๋ยว พ่อกินยัง
กินแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
คณะคุณพี่หมีนะขนมจีนน้ำยาวันนี้ขนมจีนน้ำยาปะทะกันหลายคณะนะเนี่ย ก็ขออนุโมทนาบุญในนามของนะคณะกรรมการ
ก็มีเด็ก
นะ
วัยรุ่นครับ
วัดหนองชะโดขออนุโมทนาบุญนะ
คอยเตรียมให้
ขนมจีนน้ำพริกคุณป้าเตือนนะ อยู่ที่ด้านหลังศาลาการประเรียนเลยขออนุโมทนาบุญนะกับสอบต.จารินี
ครับนี่ก็เป็นการ
เอา
นี่ผมว่าผมก็
งานเสร็จแล้วครับพี่เติ้ลก็
แฟนเป็น FC อยู่ในพี่สาวภรรยา
เรียกลูกค้าผม
แล้วนี่น้อง
พี่ปาล์มครับ เขาพายงามครับ
อ๋อพี่แจง แล้วเปิ้ล เนี่ยเขาจะเป็นคนถ่าย ฮะ
ผมไม่ว่ารับติปอยู่แล้วครับ
อ๋อเขาไม่ค่อยนั่นนะนอกจากว่าคนไหนก็จะติป
ขายทุกที่ทุกเวลาผม
ช้างเขาให้ช้างเก็บ
ทำไม
แต่ใครจะลอกของช้างก็นู่น
<laughs>
อ๋อดีครับ
เราไลฟ์ช่องทางเดียวค่ะ คุณสารรัตน์ต้องดูนะคะดูทาง YouTube นะคะก็คือตอนนี้เราสะดวกไลฟ์ช่องทางเดียวนะคะขออภัยนะคะ
นี่เดี๋ยวก็ต้องกลับเลยนะ มีงานต่อ
ที่รอดทำจากหางช้างนะคะ
เป็นตะกรุดเมตตาพยาพุทธสารนะครับ
สวัสดีค่ะคุณอาฮามะค่ะ
ตัวค้าขายร่ำรวย
ว่าถ้าบูชาของช้างนะคะช้างก็จะมอบให้ท่านเองนะคะ เป็นขนหางช้างนะคะ
เข้ายาก ไปอยู่ชานเมือง แล้วก็ไปปทุมหมอ FC ไปเยอะ ดูรอบๆได้
เด้อเด้เป็นตราพยาสารเวนเป็นดอนเด้อไทยงามเอ้ยเด้บอกคน
เล่น ผมอยู่กทม
อาซาตุเดินนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อยู่รามอินทรา นี่เมื่อกี้เขากินสับปะรดอะไรสารพัดตรงนี้
แม่เล็กจ๋า คุณแม่เขาจะขอถ่ายรูปก่อนนะพอเสร็จนี้เดี๋ยวแม่นั่ง
พิธีสร้างไม้ตั้ง
เดี๋ยวช้างเดี๋ยวรอก่อนนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโอมติดติดติดกะมะมะ
ถ้าใครบูชาวัตถุมงคลนะคะช้างจะมอบให้เองนะคะ
อิติบูชาจามหาราชาสัพพะเนหารังสัมมาสัพพโทมามายาตรายามดีวันชัยมานสีสวัสดีลาโพนะโมพุทธายะ
เนี่ยพี่สาวภรรยา
อ่ะเก็บเร็ว
ที่เขา
นนนนนคุณแม่เก็บมาเลยครับ
ยื่นมือไปรับเลยค่ะคุณแม่
เลี้ยงด้วย อ่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ 447 ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะ
อ่ะเลี้ยงด้วยลูก
ไม่รู้แม่พ่อไม้แม่ก็ถามบอกว่าบูชาที่ไหนคะอันนี้
บูชากับนี่นะครับมาดูได้ครับ
มาดูได้เลย
เป็นแหวน
ต้องคัดสวยๆก่อน คัดสวยๆก่อน
เอา
ก่อนลูก
สวยหน่อยสวยหน่อย
เก็บยื่นมือไปเลยค่ะ ดัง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 อีกทีดังอีกทีลูกอีกทีนึง
นี่
อีกทีนึงอีกทีนึง ดังอีกทีนึงครับก่อนครับก่อนลูกครับครับครับก่อนครับ เก็บลูกเก็บเก็บเก็บลูกเก็บเก็บ
ตั้งขบวนทางนี้เลยนะเข้ามาทางนี้เลย วนแบบทักษิณาวัตรเอาเริ่มต้น ตรงนี้เลยใช่ ใช่ใช่ มาตั้งแถวตรงนี้เลยตั้งแถวตรงนี้เรียกมาเลยเรียกมา บนนี้ไง เอาต้องหันมาทางนี้ดิ หันมาทางนี้
ทุกท่านนะคะ 417 ท่านเตรียมแห่เตรียม
ไม่ใช่ สับมาเลย
นี่กำลังจะ
ผจกม
ไปตั้งขบวนนะครับ
เขาถนัดทางนู้นไง
ไปตั้ง
ผจกม ผู้จัดการเมน เอาหันหัวมาทางนี้
ไม่น่านวล
เอ้ยลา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 
อยากจะพบไม่น่านวลมาตกคนเสน่หา พอถึงเทศกาลงานทำ
นางรำนางรำอยู่ไหนนางรำนายรำออกหน้าใครอยากเป็นนางฟ้านางสวรรค์ออกหน้าก็แห่เลย ทิศอินทิศอ้นแม่สนแม่สีลูกสาวหน้าตาดี
เอาโบกมือย่อยย่อยบอกน้อยจะไปชายแดนจำเฮารักกันแฟนอย่ามองจำไม่กลับมา ว่าจะได้ลวงให้แม่เป็นตัวแทนเราได้ไปนะ จับไปแดงได้พอบอกหลอกลาน้องๆกับพี่มานะเพื่อนที่รถและเพื่อนร้านตะโขบบ้านเจ๊ดงละเจ๊เล็กเจ๊ดาพวกโยนมันกำแหงหนัก ก็ขอสมัครไปตาพญา เออเขาเราให้พอทั้งพวงเดินตุลงเราไปกันไม่ได้หลวงพ่อแม่ลงนิ้วแดงพวงไปให้กันพร้อมที่ว่าหลวงพ่อโตนี้หลวงพ่อโตนี้ยาโมแล้วก็ให้มาหลวงพ่อโตอยู่วัดทางไหนหลวงพ่อ
เออไม่เห็นพี่หญิงใหญ่เลยวันนี้ นึกได้พี่หญิงใหญ่กับแม่บ้านไม่มาเลยมาดาว
พี่เก็บไม่เป็นเนื้อเย็นแล้วก็ไม่พอ พี่ได้จะต้องเราปอกรักเธอก็ไว้ในใจ เจ้าวาจาแล้วก็โกตาเจ้ามีอะไร ก็จัดทำไงแล้วก็กลัวว่าใครเอาเธอไปครอง โอ้แม่จันจันแล้วก็ปันเธออย่าทุกข์นาที เลิกเกี่ยวนาทีแล้วก็ทอง จะบอกว่ารักแล้วก็เธอจะทำใจเรา
เอาไปทำยังไงนี่ เอาไปแขวน
เต็มที่แม่เต็มที่เต็มที่ เออเต็มที่เลยแม่
ทำบุญก่อนครับ
มากันน้องมากัน
ครับวันนี้เราก็ถือโอกาสได้มาทำบุญเนาะ
จริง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 กระดิ่งโพกระดึงยังไม่มีเจ้าภาพ
บูชาผ้าสามสีแล้วก็กระดิ่งนะครับ
ทำยังไงล่ะแม่เอ้
ให้พระอินทร์รับรู้ว่าเรามาถึงที่นี่ครับ
ยแม่
ครับ
ช่วยพระอาจารย์หน่อยกระดิ่งภูกระดึง
วัดหนองชะโด เราไปผูกไว้กับหัวเรือนะครับ
โลกละ
อุโบสถหลังใหม่นะครับนี่ถ่ายข้างในครับ
99 บาทพร้อมผ้าสามสี
นี่ครับ
ใครหนอขอบารมี
แล้วก็พระแก้ว
เนี่ยใส่นี่เลยแล้วก็เดี๋ยวไปถวายที่ช่อฟ้าดูเลยแขวนที่ช่อฟ้าแล้วผูกผ้าสามสีด้วยสาธุสาธุนะ ขอให้แม่มีเสียงโด่งขอพรหลวงพ่อตรงนี้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ตรงนี้แต่กระดิ่งเดี๋ยวไปแขวนที่นู่นเลย
ผู้ใหญ่เอ้ยลูกหลานได้ลูกสางาม ได้พาทีมงาน
มาเร็วเข้ามากัน
คณะช้างนี่ พลายงามมาแห่
กระดิ่งใส่ตู้เลย
ร่วมงานกฐิน
จริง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 
ร่วมทำบุญ สร้างอุโบสถเด้อ
กระดิ่งภูกระดิ่ง
สร้างอุโบสถ
ดังกึกก้องชื่อเสียงดังกึกก้อง
กับทางวัดป่าหนองชะโดวันนี้ ลูกหลานพร้อมทีมงาน
คุยกับใครใครเขาก็รัก
พลายงาม
คุยกับใครใครก็ชอบเพราะว่าเราได้แขวนกระดิ่งภูกระดึง
พ่อไม้น้าหอยน้องบีมน้องกิ น้องปาล์มเด้อให้แคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วส่วนผ้าสามสีคุณโย
และวันนี้สิบล้อของเราที่เดินทางมาด้วยกันก็เดินทางขับขี่ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับไม่มีแต่โชคมีแต่ชัยอำนวยชัยพร้อมคณะ FC ทุกท่านเด้อ
ม ผ้าสามสีมณีเจ็ดแสงเขาบอก ได้ทำบุญแล้วผิวพรรณแม่
ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุข
ผิวสวยอย่างอภัสราหงสกุลผูกผ้าสามสีจ้ะวันนี้ชื่นใจชื่นใจ วันนี้ ชอบฟ้าเคาะเคาะเคาะ เคาะวันในเคลื่อนเคาะเดือนในคายเคาะปีสิ่งลายๆหายหมดเคาะ หมดเคาะแล้วหมดเคาะหมดโศกหมดโรคหมดภัย แม่โอ้โห กระดิ่งยังเหลืออยู่เลยทำยังไงดีละแม่เอ้ยแม่ อยู่ทางโรงทานอาหารทิพย์ช่วยกันหน่อยได้ไหมแม
ลองดูเด้อพระอินทร์รับรู้ลูกหลานเอาช้างมาแห่เด้อนี่วันนี้มาทำบุญ
่ช่วยกันหน่อย จะเป็นกระดิ่งภูกระดึง เสียงทิพย์เสียงสวรรค์จะแขวนรอบอุโบสถในวันนี้แขวนช่อฟ้าใบละกาหางหงส์แต่ยังไม่มีเจ้าภาพเลยแม่น่าสงสารจัง
ความสุขความเจริญ
หรือพี่น้องจะร่วมในการ ซื้อปูนเนี่ยถุงละ100 บาทแต่ถ้าไปซื้อท้องตลาดลูกละ140หลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวอาตมาออกให้40 บาทอีก100 บาทโยมซื้อออกกันเองละกันเนาะออกกันเองนั่นแหละไปแขวนที่ช่อฟ้าใบละกาหางหงชื่อเสียงเราจะโด่งดังเป็นบุญสูงบุญส่ง
ขอให้ลูกหลานมีชื่อเสียงโด่งดังเด้อทั่วโลกทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรเด้อ
บุญเด่นเห็นได้ชัด ต้องมองนอกวัดโอ้โห
ทีมงานช้างส้มศรีทับไทยของเราพ่อใหญ่ก็ให้แข็งแรงไม่นุษย์ก็หายไวเด้อ
นั่นมันบุญฉันเองที่ฉันได้ทำกับวัดหนองชะโด
ลูกหลานก็ให้เป็น คนดีทุกคนเด้อ
จะซื้อที่ดินถวายวัดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินมีที่อยู่ที่กินมีที่ดินอาศัยมีนานอนให้เขาทำมีนาดำให้เขาเช่า ว่างๆจะได้นอนชูคอชันเข่า
ธุอนุโมทนาสาธุบุญครับแม่ซีครับสาธุทุกคนทุกท่านนะครับผม
เก็บค่าเช่ากินสบาย
จ้ามาเลยจ้าลูกมา
สวยจัง
ขอเรียนเชิญโยมนะที่เป็นเจ้าภาพเอาจุดธูปเทียนนะช่วงนี้โยมก็ เดินน้ำเดินท่าซะเรียบร้อย
ครับเรียนเชิญคุณวินเนอร์
นะใกล้เวลาจะทอดกฐินแล้วนะ
และคุณอุดมแก้วกันได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับเรียนเชิญครับ จับคู่กันเลยจับคู่กัน
โอ้สวยจ้า
ความสะดวก เพื่อความสะดวกนี่ เอาสตางค์หลบไปก่อนเขาจะได้กราบไปถวายได้สตางค์หลบไปทางเสาก่อนจัดที่ก่อน จัดที่ ช่วยกันยกสตางค์ไปไว้ที่เสาก่อน
นายเป็นนักรบเก่าเด้อรูปรอ รายงานวันนี้มาที่ค่ายบางระจัน
เพราะว่าสตังค์เนี่ยเดี๋ยวเราสายสิญจน์เนี่ย วนได้ วนได้ บริวารขยับออกมาเลยครับบริวาร เดี๋ยวประธาน กฐินจะได้ เข้าไปไปประเคนพระไตร เดี๋ยวบาทไปตั้งด้วยกับตาลปัตร
แต่ถ้ารับที่นี่ได้รับกับช้าง
ของน้องหม่อน ของน้องหม่อนก็มี
ทำพิธี
ทีนี้พออันเล่นแล้วก็ที่เหลือก็ปุ๊บขายของ
โอ้
เห็นพระอาจารย์เนาะพ่อไหมเนาะตะกี้เนาะ
นี่ครับ แม่ซีก็มา
แกสะกอดพายงามสะอื้นเลยนะ
สวัสดีครับ
สะอื้นน้ำตาไหล
กล้องมานี่หน่อยสวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับแม่ๆนะครับ เรามาทำบุญกันโอ้โหวันนี้ก็ได้บุญกันเยอะเลยนะ
เอา
ได้บุญกันเยอะเลย
ครับผม แม่ๆก็มาทำโรงทานก็มา
นี่ครับ
ทำบุญกฐินด้วยกันนะครับวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงแล้วครับผมงานราบรื่นดีครับอันนี้ก็เก็บข้าวเก็บของจะเดินทางต่อไปที่สุรินทร์ครับเพื่อที่จะเดินทางไปแห่ที่ ศรีสะเกษนะครับผมปรางกูนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้วันที่5นะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะให้พลายงามนะครับมอบวัตถุมงคลให้กับ
ไปเห็นตอนนั้นที่เพิ่งกลับมาแวะนะไม่เท่าขนาดนี้
คุณแม่อ้อมก่อนนะครับผม
ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันอ้วนด้วย
รับไป ติดตัวนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับผม ตั้งจิตตั้งใจครับสาธุเด้อพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์เด้อเนี่ยพระครูมอเทาพระครูมอลวงกำลวงอาเจียงมอสดำมอเสลียงมอมะมอจาตุปตับคุณะกุจะกุเตยเจ้าเทือนกำลวงสุดเด้อสมซาบารมีพลายงามเอ้ยแน่รับมาวัตถุมงคลเวนที่รอดเด้อฮอนคุณแม่ออมติดจะติดเตยเด้อแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆทั้งปวงเด้อสาธุเด้อพลายงามเอ้ยแน่เบนมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเนหารังสมมาสัมพุทโธมมายาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดิลาโภนะโมพุทธายะ เดี๋ยวเก็บตรงนี้เก็บไปเก็บเก็บ เก็บไปเก็บดิเก็บ เก็บเก็บเก็บ
พอแล้วพอแล้ว
มันเล็ก
ดูตาดิดูตาดิตาเจ้าเล่ห์เลยนะบักงาม
อืม
มาถ่ายภาพด้วยกันครับผม
มามามาถ่าย
ถอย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  ถอยถอย
เฮ้ยเอาลุงเอารถออกให้
มาอยู่นี่เลยไม่เป็นไรลุงมาเลย
มาทุกคนเลยครับมาเลยครับผม
มาเลยมาเลย
มาครับมาปิดคลิปด้วยกันครับผม
วันนี้รู้สึก อบอุ่นมากครับ ดีใจด้วยนะครับผมแม่ FC ก็มาให้กำลัง
อย่าตีหัวฉันนะ
แล้วเข้าไปครับเข้าไปไปปิดคลิปด้วยกันครับ
ใจ ปีนี้ก็โตขึ้นเยอะเลยนะครับเป็นหนุ่มขึ้นเยอะเลยนะครับอายุครบ20แล้วนะครับปีนี้
ไปหานะไปงามนะ
พลายงามก็อวยพรอวยชัยนะครับพ่อไม้อวยพรอวยชัยให้แม่ๆทุกท่านนะครับผมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยเนาะ อายุมั่นขวัญยืนนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับผมพลายงามก็จะเดินทางต่อกลับไป สุรินทร์ก่อนนะครับไปตั้งหลักก่อนแล้วก็เดินทางต่อในช่วงดึกนะครับไปแห่ที่อำเภอปรางกูนะครับจังหวัดศรีสะเกษบนสูงบนสูงแล้วบนสูง บน ขอให้แม่ FC พ่อ FC นะครับมีแต่ความสุข
นมไทย
เดี๋ยว
ความเจริญทุกท่านครับชูมือแน่นๆหน่อยปั๊ม บนสูงรีบวางยังเลยอ้าวครับผม
โอ้เดี๋ยว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับบนสูงบนสูง
อะไรเนี่ยเอา
อ้าวครับ
ขยายก่อนดิ
ครับ
ผม
โอ้โหเลยไม่ได้พลาดไปจริง ทีหนึ่งสองหนึ่งสอง
บนสูง
สาม
action บน
อย่าตีหัวค่อยเด้อ
บ๊ายบาย
บักงาม
<laughs>
ใจเย็นๆนะบักงามอย่าตีหัวค่อยเด้อบักงาม
อ้าว ไม่ต้องละธรรมดาเนี่ยไปทรมานเขาหนึ่งสอง
อย่างนี้ก็สวยเอา
หนึ่งหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะเดี๋ยวตั้งอีกรูป
เข้ามาใกล้ครับ แบบนี้ก็สวยครับพลายงามงาเริ่มยาวแล้วนะครับหล่อขึ้นทุกวันครับ
หนึ่งสองสาม อีกรูปอีกรูปครับหนึ่งสองสาม
กดไลค์ครับกดไลค์หน่อย
กดไลค์หน่อย
ให้กำลังใจลูกชาย
หนึ่งสองสาม
ครับผม
ไม่รู้ไปดูเอา
ขอบคุณมากครับ
ไปช้างไม่ไปแล้วโอ้โห
คุยกันอะไรกันเนี่ย
เฮ็ดปากลิงแล้วครับ ปากลิง
ไปปั๊มหน้าไป เดี๋ยวจะเอาพลายงามขึ้นรถก่อนนะครับผม
มาแล้ว นี่ครับกำลังขึ้นไป โอ้ นี่ครับ นี่ครับผม